สองนาทีรู้ค่า พัฒนาที่ดิน
สืบเนื่องจากโครงการศึกษาวิจัยปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดในสวนส้มทิ้งร้างของกรมพัฒนาที่ดินนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาพบว่าปาล์มน้ำมันที่ปลูกมีการเจริญเติบโตได้ดีต้นสมบูรณ์แข็งแรงมีจำนวนทางใบและจำนวนใบย่อยเป็นไปตามมาตรฐานใกล้เคียงกับปาล์มน้ำมันที่ปลูกทางภาคใต้และเริ่มให้ผลผลิตได้ในปีที่สามผลผลิตในระยะแรกน้ำหนักทลายประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมในช่วงปีที่สี่สามารถให้ผลผลิตต่อเนื่องทุก ยี่สิบ วันทลายมีปาล์มขนาดใหญ่ขึ้นในพื้นที่หนึ่งไร่ให้ผลผลิตประมาณ สามถึงสามจุดสาม ตันต่อไร่สร้างรายได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อไร่
เหตุผลที่เราสวนส้มร้างมาเพราะว่าสวนส้มร้างเนี่ยมีโครงสร้างของการปรับปรุงพื้นที่อยู่แล้ว การที่จะมาปลูกปาล์มน้ำมันก็เพียงแต่ปรับสภาพดินนิดหน่อยก็จะสามารถที่จะปลูกได้เลย อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่เราเป็นแปลงสาธิตที่กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดำเนินการ ปีนี้เรามีเป้าหมาย สามร้อย ไร่ที่จะทำและเราทำเสร็จแล้วอย่างที่เห็นอยู่นี่คาดว่าปีต่อๆไปจะขยายผลได้มากขึ้นครับตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นทางเลือกอันหนึ่งของเกษตรกรที่ปลูกสวนส้ม แล้วก็สวนส้มนั้นเสียหาย สามารถที่จะใช้โครงการนี้หรือการปลูกปาล์มเนี่ยเข้ามาสามารถช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ได้ครับ
ในขณะที่ผลสำรวจสวนส้มทิ้งร้างในภาคกลางมีจำนวนกว่า หนึ่งแสน ไร่และขณะนี้มีเกษตรกรผู้สนใจปลูกปาล์มน้ำมันแล้วกว่า สี่พัน ไร่มีบริษัทรับซื้อผลผลิตและมีโรงงานผลิตไบโอดีเซลตั้งอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
สร้างสังคมเกษตรปลอดภัย ร่วมแก้ไขวิกฤตโลกร้อน โดยกรมพัฒนาที่ดิน